ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย ซึโยอิ
ส่ง BHQ 5 กองพันจ่อภูมะเขือค่ะ เตรียมเปิดศึกรบพิเศษไทยหลังโดนแฉ ทหารเขมรอ่อนแอ ยิงแล้วหนีในสมรภูมิ หน่วยรบพิเศษไทยชุดบุกภูมะเขือ เผยความลับที่สื่อไม่เคยบอก ในสมรภูมิสุดเดือดป่าเถื่อน เขมรอยากล้างแค้น ส่ง BHQ 5 กองพันล้อมไทยหวังเอาคืน เชื่อว่าทุกคนน่าจะจำกันได้นะคะ สมรภูมิที่ถือว่าเดือดที่สุดแล้วก็จบไวที่สุดนั่นก็คือสมรภูมิภูมะเขือค่ะ ที่สามารถเข้ายึดครองได้ตั้งแต่วันแรก แต่ที่ยื้อกันอยู่นะคะก็เพราะว่าเขมรยังเติมกำลังเข้ามาเรื่อยๆ จากทางบันไดเหล็กและสลิง แต่ว่าสุดท้ายก็สามารถยึดได้อย่างเบ็ดเสร็จ 100% ค่ะ แต่รู้หรือไม่ว่าสมรภูมิแห่งนี้นะคะ มีเหตุการณ์มากมายที่ยังไม่ถูกเปิดเผยค่ะล่าสุดวันที่ 12 กันยายน 68 ทางด้านของจ่าไอซ์ทับฟ้า ได้เปิดเผยบทสนทนากับเพื่อนหน่วยรบพิเศษชุดที่บุกภูมะเขือในคลิป ซึ่งบอกเลยว่าตอกย้ำความอ่อนแอของกองทัพกัมพูชาได้เป็นอย่างดี โดยบทสนทนามีรายละเอียดว่า ผมมีเพื่อนรบพิเศษเยอะ ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง บทสนทนานี้มีเวลาคุยแค่ 10 นาที เพราะเพื่อนจะต้องรีบไปชายแดนหลังจากกลับมาพัก ผมบอกว่าพระที่กูให้มึงเนี่ย ต้องติดตัวตลอดนะเว้ย กูเป็นห่วง เพื่อนก็ตอบว่าเออ พระที่เขาให้มา กูก็ใส่เสื้อเกราะไว้ทั้งหมด แล้วก็คุยสัพเพเหระไปเรื่อย เพราะไม่อยากและไม่กล้าที่จะถาม เกรงใจมัน กลัวจะเป็นความลับราชการเปิดเผยไม่ได้ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะถาม ผมก็ถามว่ากูถามมึงจริงๆ มึงยิงตายไปกี่คนวะ ในใจคิดแค่ว่า 5-10 คนเต็มที่ เพื่อนผมดันเล่าว่า โอ้โห เยอะว่ะ เฉพาะตัวกูเองเนี่ย เป็น10หลายสิบ กูจะตัดหัวพวกมัน แล้วถ่ายเก็บเอาไว้ เผื่อวันใดวันหนึ่งเปิดเผยได้ กูจะส่งให้พวกมึงดู แต่มึงเชื่อไหม กูหยิบหัวพวกมันขึ้นมา ยุ่ยหมดเลย ผมก็ตกใจ เฮ้ย เพิ่งตายทำไมถึงยุ่ย 5-6 วันแล้ว กูเข้าแต่วันแรก ชุดแรกเลยหมายถึงชุดจู่โจมที่เสียชีวิตจากการปะทะ1ใน 18 คน ก็ชุดเดียวกับกูอยู่หลังกูเนี่ย พูดแล้วขนลุก กูเข้าตีตอร์ปิโด ฐานข้างหลัง มันบอกให้กูดันโล่สวนขึ้นไป เดินตามแนวคูเลต แล้วมันก็ยิงสวนมา กระสุนเฉี่ยวหูกูไป เข้าไหปลาร้ามัน พวกกูก็โมโห เลยตีฐานกระเจิงไป3กองพัน เดี๋ยวที่เห็นในคลิปที่ออกมานั่นก็คือพวกมึง กูเข้าใจถูกไหม ใช่กูนี่แหละชุดแรก เดินตีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ 6 จริงๆแล้วเขาไม่ให้เปิดเผยหรอกคลิปนั้นน่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่อยากจะให้ลง แล้วก็กลัวมันเป็นดาบสองคมด้วย จริงๆแล้วชุดพวกมึงไม่ได้อยู่แนวหน้า ไม่ได้อยู่แนวหน้าแต่จะเข้าสู้รบ เมื่อไม่ได้รับการร้องขอเหมือนกับว่าจุดไหนที่เขาเข้าตีไม่ได้ เขาจะประสานชุดพวกมึงเข้าตีใช่ไหม เพื่อนตอบว่าใช่ เขาประสานมาพวกกูก็ขึ้นไป พูดถึงเรื่องตัดหัว แม่งไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีน เน่าไว กูจะตัดหัวพอจับหัวขึ้นมายุ่ยหมดเลย ถึงขนาดที่ว่าตะโกนถามในชุดเดียวกันว่า ตรงไหนศพอุ่นๆบ้าง แล้วเวลาเข้าตีนะ พวกแม่งยิงมั่ว หมายถึงพวกเขมร มันยิงแล้วหนี ยิงแบบสาดยิงอ่ะ ผมถามว่าแล้วหลังจากจบการปะทะสู้รบ มีภาวะหลอนบ้างไหม เพื่อนก็ตอบว่ามันก็มีช่วงแรกๆ อยู่ที่พักเนี่ยได้ยินเสียงฟ้าร้อง ก็มีหลอนคิดว่าเป็น BM คิดว่าเป็นปืนคอ แต่ว่าตอนนี้หายแล้ว ผมตอบว่ากูโคตรภูมิใจมึงเลยรู้ไหม กูไม่เคยไปรบ ไม่เคยฟังเรื่องราวแบบนี้จากใคร ได้ฟังจากมึงซึ่งมึงเป็นเพื่อนกู กูก็ดีใจมาก เพื่อนตอบว่าวันนี้เวลามันน้อย ต้องไปแล้ว ต้องไปขึ้นรถที่กองพัน ครั้งหน้ากลับมา กูจะมาเล่าให้ฟังจนมึงเบื่อไปเลย ผมเลยตอบว่าเออ ดูแลตัวให้ดีๆ มึงบอกกูได้เลยเพื่อน เพื่อนก็ตอบว่าเออ กลับมาครั้งหน้าเจอกัน ซึ่งน่าสนใจค่ะว่าหากมีการปะทะกันอีกรอบหนึ่งดูแล้วหน่วยที่จะส่งเข้าปะทะ ดูท่าจะไม่ใช่ทหารเขมรทั่วไปค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็น BHQ และหน่วยรบพิเศษ 911 ซึ่งส่งมาตรึงกำลังอยู่เป็นจำนวนมากในหลาย ๆ จุดชายแดนของไทย โดยเฉพาะที่ภูมะเขือนะคะที่เขมรอยากได้มาก ๆ แล้วก็รวมไปถึงส่งไปป้องกันปราสาทตาควาย โดยทางด้านของจ่าไอซ์ทัพฟ้านะคะ คนเดิมก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่า ตอนนี้เขมรเนี่ยส่ง BHQ โอบล้อมไทยอยู่ 5 กองพัน ส่วนไทยก็เหมือนเดิมส่งหนังสือประท้วงตามขั้นตอน และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493